โอ้ยเหี้ยตีกู
ไอ้โง่ไอ้โง่
โอ้
วายวายวายเปิดดาบแดงกระจอก
ย
วันนี้ผมจะมารีวิวปราณสัตว์ป่านะครับ เมื่อมีไอ้กระจอก วันนี้ผมจะมารีวิวปราณสัตว์ป่านะฮะ เราจะมีหนูทดลองเป็นไอ้เบคอนหน้าโง่เนี่ยไอ้เบคอนหน้าโง่เนี่ย เบคอนหน้าโง่เนี่ยไปดีกว่าเอ้ยตายตาย จะแนะนำโอ้ยทำไมวิ่งช้าวะ ไม่รีวิวแล้วไปแล้วไปดีกว่า วิธีเอา
เออมากลับเข้าเรื่องมา
ประจานไอ้นี่นะครับไอ้นี่มันชื่อไอ้นี่นะครับเนี่ยไอ้รักนักคุงเนี่ย
โอ้โห
อย่าลืมไปกด dislike เฟซไอ้อย่าลืมไปกด
โอ้ยโอ้ย
unsub กด dislike กด report นะมันด้วยนะครับเนี่ยไอ้เนี่ย
เอากลับเข้าเรื่องกลับเข้าเรื่อง
วันนี้ผมจะมาเล่าปราณสัตว์ป่า วิธีรับปราณสัตว์ป่าให้เดินตามทางนี้มาเลยนี่ ให้เดินตรงเดินตรงไปเรื่อย ตรงไปตรงไป แล้วก็เลี้ยวขวาทางนี้เดินตามถนนไปเลยครับ เดินตรงไป ตามถนนไป นี่เดินเสร็จแล้วเมื่อเจอทางแยกแล้วก็เลี้ยวซ้าย เดินไปเดินไปสำหรับ ปราณสัตว์ป่าก็จะเป็นคนฝึกก็คืออิโนสุเกะ นี่เดินไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ทางแยกตรงนี้นี่เราเดินขึ้นมาก็ เดินแล้วแต่เราอย่าลงไปเราให้ขึ้นเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ เดินตรงไปตรงไป ก็เดินลงข้างล่าง อิโนสุเกะจะอยู่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นนะครับ เดินเดินไป นี่ อิโนสุเกะก็จะเป็นหัวหมูป่างูตาสีฟ้า สำหรับคนที่มีคาตานะแล้วแล้วก็ status ตรงนี้ตันก็จะมาเรียนปราณตรงนี้ได้สำหรับทุกปราณ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอน รับปราณทุกอย่าง ในเกมนะครับ นี่หนูทดลองเราก็คือหัวเบคอน skill แรกเป็น skill การแทง ดูซิว่าแรงแค่ไหน skill แรก อันนี้เลือดน่าจะเต็ม จ้วง ลดกี่หลอดครับ ลดกี่หลอดครับฮัลโหล เงียบกริบ
<laughs>
<laughs>
สามขีด
ขีด skill นี้ก็ถือว่าไม่แรงแต่เมื่อเวลาเจาะเกราะ นี่วิธีการเจาะเกราะดูซิว่ามันจะลดเยอะขนาดไหน จ้วง กี่หลอดครับ
ลดไป3หลอด
3หลอด
กับอีก3ขีด
3หลอด3ขีดประมาณนี้นะครับ นี่ ลองใช้กับผมดูครับ จ้วงประมาณ3หลอด3ขีดไม่ใช่3หลอดพูดผิดก็บล็อก ก็ เท่านี้โอ้โห4หลอด4หลอดเป๊ะเลยอะ skill 2เป็น skill การ warp ไปตีข้างหลังนะครับ มี skill แบบนี้ ปึ๊บกี่หลอด ครับผม กี่หลอดฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเร็วๆรีบตอบ
ประมาณ3ขีด
3ขีดก็ถือว่าเป็น damage skill แรกเหมือนกัน ไหนลองกดบล็อกสิ ลองกดบล็อกดูสิ เจาะเกราะเท่าไหร่
อู้5หลอด
5หลอดไหนลอง skill 2สิ ลองใช้เลย ประมาณ3-4หลอดนี่ครับมากดบล็อก
รอ skill down
แน่น skill เจาะเกราะคือ skill 2แต่เรามาดู skill 3ดีกว่า skill 3ดูสิ damage จะแรงกว่า skill อื่นหรือไม่นะฮะ ปึ๊บเป็นการพุ่งเป็นการม้วนตัวแล้วก็ฟันข้างหน้า
สอง
ลดกี่หลอด
ลดไป2หลอด เกือบ3หลอด
2หลอดโอ้โหแปลว่า skill นี้ถือว่าแรงใช้ได้ แต่ คำเตือนคือ skill นี้ไม่แนะนำให้เอาไว้ฟาร์ม แนะนำให้เอาไว้ PVP มากกว่า แล้วก็มาดูการบล็อกต่อนะฮะ กี่หลอดครับ
ลดไป1หลอด2ขีด
1หลอด2ขีดก็ skill นี้ไม่แนะนำให้เจาะเกราะก็ถือว่าดีอยู่แต่มาดูนี่สิ skill ulti เป็นการ ฟันดาบรัวๆสามารถกด shift lock แล้วก็หันเมาส์ตามได้ ดูกันสิว่า มันจะลดไปกี่หลอด ถ้าโดนทุกครั้งนะ กี่หลอดครับ
โอ้หลายหลอดเลยจะ เรียกประมาณ3หลอดอะเหลือ
กี่หลอด กี่หลอดละหลายหลอด
เลือดประมาณจาก3หลอดใช่ไหมครับเหลืออยู่2ขีด
2 ขีดก็เมื่อกี้น่าจะโดนไม่หมดด้วย
ใช่
ถ้าโดนหมดน่าจะประมาณ 4หลอด
ถ้าโดนหมดตายเลย
เรามาดูการบล็อกการบล็อก การบล็อกปึ๊บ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 เรียบร้อยครับพี่น้อง
ก็แตก
เกาะแตก skill นี้แนะนำให้เป็นการเอาไว้ เจาะเกราะซะมากกว่า skill ที่ 4 เป็น skill ulti ที่แรงและเจาะเกราะดีที่สุด เราจะมาลอง PVP กับ หนูทดลองกันนะครับ
เปิดดับแดงไหม
ไม่เปิดไม่เปิด เราสู้กันแบบเรียวเรียว real time เลยอะ
โอเค แบบไม่ต้องเปิดเนาะ
ไม่เปิดไม่เปิด เปิดมันน่าจะแบบโกงเกินไป มา เริ่มได้
โอเค
จ้วง
อืม
ฟัน นี่นี่ ลืมบอกอีกอย่างคือดาบอิโนสุเกะจะถือเป็น2ดาบ แต่ไม่ใช่เป็นดาบอิโนสุเกะนี้เลย มันจะเป็นคาตานะ นี่ จ้วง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 ตายตาย นี่นี่นี่ นี่
โอ้ใช้ปีดาบ
อ้าวบักแล้ว
บักบัก ก่อน <laughs> มาดูบักครับดีดีบักดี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 
ถ้าเราไปกดที่ ดาบนิชิริน ตรงนี้มันก็จะเป็นดาบเดียว แต่ดาบนี้เมื่อใช้ skill
ครับมอจะเดินเดิน
4 ก็จะเป็นการ bug แบบนี้
แล้วก็เดินไม่ได้
ก็เดินไม่ได้ น่าจะเป็น skill 4 skill 3 ด้วย แนะนำอย่าไปกดใช้ให้ใช้ดาบธรรมดาดีกว่า เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย